เพื่อนๆ เคยเจอเรื่องที่พยายามทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จบ้างไหม แอดมินมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของชายหนุ่มชาวตุรกีคนหนึ่ง ที่อยากพูดภาษาไทยให้ได้ เรื่องมันเริ่มจากที่เขามายืนใกล้ๆกล้องแล้วทำหน้าแบบว่า โอ๊ย ชีวิตมันยากจัง พร้อมกับมีข้อความขึ้นบนจอว่า มุมมอง ฉันเป็นคนตุรกี ทำไมภาษาไทยถึงยากสำหรับฉันเหลือเกิน ช่วยฉันด้วย พอพูดจบเขาก็เริ่มพยายามออกเสียงคำว่า งองู แต่ดูเหมือนว่ามันจะยากมากสำหรับเขาเลยนะ เพราะเขาถึงกับต้องเอามือมาปิดหน้า และขยี้ตาไปมาด้วยความสับสนและเหนื่อยใจเลยล่ะ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่เขาที่กำลังพยายามพูดคำว่า งองู ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพมันสั่นๆ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกที่ตัวเขาเร็วมากเลยนะ คงจะเพื่อให้เราเห็นว่าเขารู้สึกท่วมท้นแค่ไหนที่พยายามออกเสียงคำนี้ ท้ายที่สุดแล้ววิดีโอก็จบลงด้วยการที่เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ๆ พร้อมกับทำหน้าตาแบบสิ้นหวังสุดๆไปเลยค่ะ เห็นแบบนี้เราก็อดสงสารเขาไม่ได้เลยนะ เพราะแค่คำว่า งองูคำเดียว ก็ทำเอาเขาหมดพลังไปซะแล้ว แต่แอดมินก็คิดว่าความพยายามของเขามันน่ารักดีนะว่าไหม อีกคลิปเป็นการรอรถไฟฟ้าแบบไทยๆ ที่ใครๆก็ประทับใจ เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้ไหมคะ หนุ่มตุรกีคนนี้เขาหันหน้ามาที่กล้องพร้อมทำท่าทางแบบตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็มีข้อความขึ้นบนหน้าจอว่า การรอรถไฟในประเทศไทย ให้ความรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับอารยธรรม แอดมินก็งงๆว่ามันคืออะไรกันนะ พอภาพแพนไปทางซ้ายเท่านั้นแหละ ถึงกับร้องว้าวเลย เพราะภาพที่เห็นคือผู้คนจำนวนมหาศาล ยืนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบสุดๆ ทุกคนยืนหลังเส้นเหลืองเป๊ะ ไม่มีใครล้ำออกมาเลย คือมันเป็นภาพที่ดูมีวินัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ พอกล้องแพนกลับมาที่เขาอีกครั้ง เขาก็ยิ้มแบบประทับใจสุดๆ พร้อมกับทำท่าทางเหมือนบอกว่า เห็นไหมล่ะ มันสุดยอดจริงๆ เพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ แต่กลับสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติได้ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
และหนุ่มชาวตุรกีคนนี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ BBC ที่บอกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัย เขาสวมหมวกกันน็อกพร้อมถือกล้องเซลฟี่อยู่ที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วบนหน้าจอคลิปเนี่ย มันมีข้อความว่า BBC says Thailand is unsafe but look at this 23 flag คือพี่แกทำหน้าจริงจังมากค่ะ จ้องมาที่กล้องแบบว่าเหมือนกำลังท้าทายอะไรบางอย่างอยู่เลย แล้วกล้องก็เริ่มแพนไปที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้โห รถมอเตอร์ไซค์จอดกันเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วที่พีคคือ หมวกกันน็อกถูกวางไว้บนรถแต่ละคันแบบนั้นเลยค่ะ ไม่มีใครเฝ้าเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครมาขโมยไปด้วยนะ มันแบบของมีค่าก็จริง แต่ก็ยังปลอดภัยดี พอภาพกลับมาที่พี่คนเดิมอีกครั้ง เขาทำหน้าทึ่งๆ แล้วก็ยกนิ้วโป้งให้กล้องเลยค่ะ คือมันเป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า ที่นี่ปลอดภัยจริง ๆ ขนาดของมีค่าอย่างหมวกกันน็อกยังวางทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าผู้คนในท้องถิ่นมีความน่าเชื่อถือและไว้ใจกันมากค่ะ เขาเล่าว่าได้ไปเที่ยววัดที่ประเทศไทย เขาหันมาเยี่ยมให้กล้องแบบเป็นมิตรมากๆ แล้วพูดว่า สวัสดีครับ วัดที่นี่สวยมากเลยครับ แค่ฟังน้ำเสียงกับท่าทางก็รู้เลยว่า เขาประทับใจจริง ๆ ค่ะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า ผมรู้สึกสงบ ผมมาที่นี่บ่อยมาก เมื่อผมรู้สึกแย่ ผมจะมาที่นี่ คือเขาไม่ได้พูดแค่บอกเล่าเฉยๆนะคะ แต่ยิ้มออกมาจากใจเลย ดูแล้วก็รู้สึกได้เลยว่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่ช่วยให้จิตใจเขาดีขึ้นได้จริง ๆ จากนั้นกล้องก็ค่อยๆ แพนเข้าไปในโบสถ์ค่ะ โอ้โห ภาพที่เห็นคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่าม สวยงามมาก แล้วรอบๆก็มีภาพจิตรกรรมผาผนัง กับรูปปั้นเทพเจ้าต่างๆ ด้วย สวยจนขนลุกเลยค่ะ พอภาพแพนไปเรื่อยๆ เขาก็พูดขึ้นมาว่า ผมรู้สึกขอบคุณที่โชคชะตานำพาผมมาที่ประเทศไทย สวยมากจริงๆ ก่อนจะจบลงด้วยภาพหน้าเขาที่ยิ้มแบบมีความสุขสุดๆ แอดมินดูแล้วรู้สึกดีตามเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เหมือนกับเราได้ไปสัมผัสบรรยากาศสงบสงบๆแล้วก็รู้สึกชื่นชมความงามของวัดวาอารามไปพร้อมกับเขาเลยค่ะ แล้วเขาก็ได้ไปคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่มาเลเซียด้วยนะคะ คือตอนแรกเขาก็แผ่นกล้องไปหานกกระตั้วตัวใหญ่สีขาว ดูหน้ามันก็งงๆน่ารักดีนะ จากนั้นเขาก็แผ่นกล้องไปที่กิ้งก่าตัวใหญ่ๆ สีดำ ดูดิ มันตัวใหญ่มากเลยนะ แกน่าจะชอบแน่ๆ คือเขาบอกว่ามันคือ Sailfin Dragons แต่ตอนแรกเขานึกว่าอีกัวน่า แล้วเขาก็แพนไปอีก คราวนี้เป็น meerkat วิ่งเล่นกันเต็มไปหมดเลย น่ารักจนอยากจะกรี๊ด แต่ที่พีคสุดๆ คือตรงนี้ เขาก็แพนกล้องไปที่ตู้กระจกที่วางงูหลายชนิดมากวางซ้อนกัน แล้วเขาก็บอกว่ามันปลอดภัยนะ เขาก็เลยเอามือเข้าไปสัมผัสตัวงูสีเหลืองอ่อนๆ แต่จังหวะที่มือเขาแตะโดน งูก็แลบลิ้นเลื้อยไปตามแขนเขาพอดีเลย แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงคนตะโกนดังลั่นว่า อย่าแตะต้อง โห แอดมินลุ้นตามเลยอะคือเพื่อนๆต้องเห็นนะ คือมันพีคมาก แต่หลังจากนั้นก็เป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยนะ คือเขากำลังอุ้มแรคคูนตัวหนึ่งอยู่ แล้วแรคคูนมันดูเป็นมิตรมากเลยนะ มันเลียไหล่เขาด้วยอะน่ารักจนใจละลายไปหมดเลยอะเขาอุ้มมันแล้วก็เดินไปหาเพื่อนเขาด้วยนะ ดูมีความสุขมากเลยอะค่ะ หลังจากนั้นกลับมาเมืองไทยต่อแล้วเล่นอยู่กลางตลาดนัดเลยค่ะ นึกภาพตามนะ ทั้งถนนมีแต่ร้านค้า คนเดินกันขวักไขว่ แล้วบนจอมีข้อความขึ้นมาว่า คุณได้พบความสงบที่แท้จริงในตลาดนัดที่ประเทศไทย โห แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วอะ แล้วกล้องก็ค่อยๆหันไปทางซ้าย เห็นร้านค้าสองร้านติดกันเลย ร้านแรกขายวอฟเฟิลชาไทย กับอีกร้านหนึ่งขายทุเรียน มีป้ายรูปทุเรียนเบ้อเริ่มเลยนะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ยิ้มออกมาแบบ ยิ้มจริงใจมากอะยิ้มแบบมีความสุขสุดๆไปเลย จากนั้นกล้องก็ค่อยๆ แพนไปทางขวาช้าๆ ให้เห็นภาพรวมของตลาดนัดเลยนะ มีร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลย ผู้คนก็เดินกันสบายๆ ดูเป็นธรรมชาติมาก มีตึกสูงเป็นฉากหลังด้วยนะ แอดมินว่ามันเป็นภาพที่ผสมผสานกันได้ลงตัวมากเลยอะ แล้วพอเห็นภาพแบบนี้ หนุ่มตุรกีก็พูดขึ้นมาแบบแผ่วๆ แต่ดูจริงใจมากว่า มันสวยงามมาก สวยงามมากเลย แล้วเขาก็ยิ้มอีกรอบนะ ยิ้มไปเรื่อยๆ พร้อมกับแพนกล้องให้เห็นภาพกว้างอีกครั้ง คือมันสวยงามจริงๆ นะ แอดมินว่าบางทีความสงบสุข มันก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ แค่เราเปิดใจมองหา
และอีกคลิปของเขามีข้อความขึ้นมาว่า ที่ประเทศไทยเนี่ย คุณจะตกหลุมรักกับสถานที่ธรรมชาติแบบไม่ทันตั้งตัวได้ทุกวันเลย แค่ประโยคแรกก็กินขาดแล้วอะ จากนั้นกล้องก็ค่อยๆ แพนไปทางซ้าย เผยให้เห็นวิวแม่น้ำที่แบบสงบมาก มีต้นไม้เขียวๆ ริมน้ำเต็มไปหมดเลย เห็นแล้วสบายตาสบายใจสุดๆ ไปเลย พอกล้องแพนกลับไปทางขวา ก็เจอทางเดินริมคลอง ที่แบบว่ามีต้นกล้วยกับต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกำลังเดินอยู่ในสวนส่วนตัวเลยอะแล้วก็มีข้อความขึ้นมาอีกว่า ประเทศที่สงบสุขที่สุดในโลก ตอนที่กล้องยังคงแพนไปตามทางที่เต็มไปด้วยหญ้าเขียวๆ คือมันใช่เลยอะ feel แบบนั้นเลยจริงๆ ช่วงท้ายคลิปกล้องก็แพนไปข้างหน้า ให้เห็นแม่น้ำกว้างๆกับสิ่งปลูกสร้างริมน้ำ แล้วก็ส่ายไปมานิดหน่อย เพื่อให้เห็นภาพรวมของความสงบที่อยู่ตรงหน้า ใครที่เหนื่อยๆลองดูคลิปแนวนี้ดูนะ รับรองว่าหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ และมาดูแอดมินว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่น่ารักและชวนหิวสุดๆเลยค่ะ เริ่มมาที่ในครัวมีครกใหญ่เบิ้มตั้งอยู่ มีมะเขือเทศกับเครื่องส้มตำพร้อมแล้ว และมีข้อความบนจอขึ้นมาว่า สลัดไทยชื่อดัง พอนึกภาพตามแล้วก็อยากให้มีเสียงแบบเอฟเฟกต์อลังการตามไปด้วยเลยค่ะ พอหนุ่มตุรกีใส่แว่นกันแดดยิ้มแบบมั่นใจและพูดว่า ส้มตำไทย โอเค แบบน้ำเสียงคือจริงจังมากค่ะ แล้วก็กลับมาที่ครก มีการใส่เส้นมะละกอใส่เครื่องปรุงต่างๆ เข้าไปอีกเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นก็ได้ยินเขาพูดว่า โอเค โอเค แล้วก็มีพูดดักไว้อีกว่า ไม่เผ็ด แค่เล็กน้อย ตอนนั้นแอดมินก็แอบอมยิ้มตามนะคะ เพราะดูเป็นห่วงเป็นใยคนกินสุดๆไปเลย ส้มตำที่ทำเสร็จแล้วดูน่ากินมากๆ มีข้อความขึ้นมาว่า อร่อยมาก แล้วก็มีเสียงพูดด้วยความประทับใจสุดๆว่า โอ้ยน่ากินมาก ก่อนที่คลิปจะจบลงด้วยภาพนิ่งของจานส้มตำที่ทำเสร็จแล้ว เป็นอันจบเรื่องราวแบบฟินๆค่ะ สุดท้ายพ่อหนุ่มตุรกีไปยืนในที่แสงสวยๆ พร้อมแคปชั่นแบบเร้าใจว่า "Bangkok is my paradise and it's more beautiful than New York." อ่ะ คือแค่เปิดมาก็กินขาดแล้ว แหมเจอวิวกรุงเทพตอนกลางคืนแบบมุมสูงเลยนะเพื่อน เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแบบระยิบระยับไปหมด สะพานก็ไฟสว่างไสว คือสวยแบบกะโกนมากๆอ่ะ เขาไปยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้ว เห็นวิวเมืองที่รถวิ่งกันขวักไขว่ แล้วก็เห็นเรือในแม่น้ำด้วย คือมันดูมีชีวิตชีวามากเลยอะ จบด้วยบรรยากาศที่เขาดูแบบแฮปปี้สุดๆ กับ location สวยๆ ของกรุงเทพ มันเป็นคลิปที่ได้ feel เลยคือแบบ เออ กรุงเทพของเราก็สวยไม่แพ้ใครจริง ๆ เพื่อนๆ ดูสิคะต่างชาติแต่ละคนมาไทยคือแบบ เจอแต่ของดี ประทับใจมีความสุขเนาะ ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะเพื่อน มาคอมเมนต์ด้วยกันที่ใต้คลิปนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ